มาดูเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นข้อมูลตรงนี้ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทำให้หลายท่านก็จะมองเห็นครับว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็สำคัญซึ่งในต่างประเทศเขาก็ให้ความสำคัญว่าทำยังไงครับในการที่จะทำให้ป้องกันการติดเชื้อลดจำนวนการติดเชื้อลดจำนวนของผู้เสียชีวิตและป้องกันการเสียชีวิตได้เนี่ยก็จะต้องมาจากการฉีดวัคซีนเข้าไปในแต่ละคนถูกไหมฮะและเมื่อเราฉีดวัคซีนเข้าไปในแต่ละคนแล้วเนี่ยก็จะฉีดเข้าไปในคนในจำนวนที่มากขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีสัดส่วนหนึ่งกับจำนวนประชากรทั้งหมดที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในภาพรวมของคนจำนวนหมู่มากใหญ่ๆที่เรียกกันว่าภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านสถาบัน EIU ซึ่งเป็นสำนักวิจัยเศรษฐกิจชั้นนำของทางด้านสื่อด้านเศรษฐกิจชื่อดังระดับโลกหรือว่า The Economist เนี่ยได้มีการประเมินภาพรวมของการฉีดภูมิคุ้มกันหมู่ในเอเชียและก็อาเซียนโดยเฉพาะให้น้ำหนักมาที่อาเซียนพบว่าเป็นปัญหาและความท้าทายมากๆกับประเทศสมาชิกที่อยู่ในแถบของอาเซียนรวมถึงเอเชียด้วยนะครับทำไมจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจฮะท่านผู้ชมครับดูสิฮะสถาบัน EIU หรือว่าชื่อเต็มของเขาคือ Economic Intelligence Unit เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นสำนักวิจัยชื่อดังของสื่อเศรษฐกิจชื่อดังระดับโลกคือ The Economist เขาบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะ แต่ละประเทศที่อยู่ในเอเชียและอาเซียนกำลังเผชิญปัญหากำลังเผชิญความท้าทายว่าทำยังไงจะให้ประชาชนประชากรของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีน แล้วมันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับในการเปิดมุมวิเคราะห์วิจัยตรงนี้ก็น่าสนใจหลายอย่างนะครับมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยนะฮะซึ่งถ้าหากว่าผมจะไล่เรียงตารางที่ The Economist เขาทำเอาไว้เนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดเลยเนี่ยกว่าจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ได้เนี่ยมีหลายประเทศที่ต้องรอจนถึง สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไปตอนนี้เราอยู่ สองพันหนึ่ง ถูกไหมฮะ เราอยู่ที่ สองพันยี่สิบ เราอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่สิบห้า ห้า ปี มีบางประเทศและเป็นจำนวนมากด้วยที่ต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไปถึงจะมีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไปที่จะมีภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยนะฮะคือประเทศไหนทราบไหมฮะ อัฟกานิสถาน กัมพูชาในขณะกัมพูชาจะเริ่มฉีดวันพุธนี้นะฮะแต่ว่ากว่าจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ของกัมพูชาต้องรออีกห้าปีเนี่ยนะครับต่อมาฮะฟิจิสปปลาวนี่ก็ต้องรอห้าปีเมียนมานี่ฉีดไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องรอห้าปีนะฮะ เกาหลีเหนือปาปัวนิวกินีศรีลังกาโซโลมอนไอแลนด์หรือหมู่เกาะโซโลมอนนะติมอร์เลสเตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนด้วยนะฮะและ วานาอุตูนะครับวานาอุตูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเป็นประเทศที่ต้องรอถึง สองพันยี่สิบห้า ถึงจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ ถัดมาครับพวกนั้นคือรอห้าปีฮะอันนี้รอสี่ปีรอสี่ปีนี่นะครับจะมีอยู่ประเทศเดียวฮะคือปากีสถาน นะต่อมาครับรอสามปีครับคือปี สองพันยี่สิบสาม จะมีประเทศอะไรทราบไหมฮะ ภูฏาน อินโดนีเซียนะบังกลาเทศเนปาล นิวคาเลนิวคาเลโดเนียนะครับฟิลิปปินส์นะซามัว ทองกาอันนี้คือรอประมาณสามปีคือสองพันยี่สิบสาม ทีนี้พอมาถึงสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองเนี่ยจะมีประเทศไหนที่ได้ภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นนะครับก็คืออะไรครับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม บรูไน จีนแผ่นดินใหญ่ หมู่เกาะมาลดีฟ อินเดีย มองโกเลียมาเลเซียและประเทศไทยอยู่ในปีสองพันยี่สิบสอง ก็คือต้องรออีกเท่าไหร่ฮะร่วมปีหนึ่งขณะที่ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดคือปีนี้จะมีประเทศไหนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาก็คือประเทศอะไรครับ เขตเศรษฐกิจแรกคือฮ่องกงประเทศสิงคโปร์ไต้หวันนะออสเตรเลีย มาเก๊านิวซีแลนด์นี่คือกลุ่มที่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในปีนี้ ทีนี้พอท่านผู้ชมมาดูก็จะเห็นครับว่า นี่คือตารางของการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่ง The Economist Intelligence Unit ประเมินแล้วว่า นี่คือเร็วที่สุดนะครับ ช้าที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดช้ามากกว่านี้อีกนะฮะสำหรับประเทศไทยที่ EIU เขาประเมินเอาไว้เนี่ยเขาปรากฏว่าประเทศไทยจะได้รับการฉีดให้คนทั่วประเทศประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศเนี่ยและทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยต้องรอไปถึงกลางปี หกห้า เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะต้องใช้เวลานับจากนี้ก็คืออีกปีสามเดือนครับกว่าเราจะฉีดให้คนทั้งประเทศได้สัดส่วนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศนะครับ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ EIU เนี่ยนะครับเขาประเมินอย่างนี้ครับว่ามันมีหลายปัจจัยอย่างมากๆที่ทำให้ประเทศในอาเซียนเอเชียยกตัวอย่างเช่นของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีการสั่งซื้อวัคซีนเข้ามาแล้วเกิดข้อติดขัดอะไรมากมายไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นการเลื่อนฉีดวัคซีนเห็นไหมก็มีการประกาศแล้วว่าจาก สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปเป็นเดือนมิถุนายนถูกไหมฮะ เหตุผลหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาที่ EIU ได้มองเอาไว้นี่นะครับก็คือ การเร่งฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยเมื่อเทียบไปแล้วเป็นภูมิภาคที่ช้ามากด้วยเหตุผลคือหนึ่งข้อจำกัดด้านกฎระเบียบ กฎหมายข้อบังคับในการจัดซื้อจัดจ้างตัวของวัคซีนจากบริษัทผู้ผลิตซึ่งมันมีเงื่อนไขจากทางด้านผู้ผลิตด้วย แล้วก็ในตัวของตัวบทกฎหมายของสภาวะที่ไม่อยู่ในสภาวะปกติของการจัดซื้อจัดจ้างด้วยอันนี้อย่างข้อแรกนะครับ ต่อมานะฮะข้อที่สองก็คือว่าถ้าหากว่าเกิดการระบาดในช่วงระหว่างนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นรอบสองรอบสามก็แล้วแต่ก็จะยิ่งให้ศักยภาพเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องหมอแล้วต่อจนทีมงานอะไรต่างๆก็จะต้องมีการทุ่มสรรพกำลังในการแก้ไขควบคุมไม่ให้เกิดโรคระบาดก่อน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่ายิ่งรอระยะต่อไปแล้วเกิดว่ามีการระบาดเกิดขึ้นระหว่างทางก็จะทำให้เกิดการฉีดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยช้าลงไปอีกถอยห่างออกไปอีกครับนะฮะต่อมาครับ โครงสร้างของประชากรในแต่ละประเทศมีผลทำให้เกิดการฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันหมู่ที่แตกต่างกันด้วยซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงผมเองตอนแรกก็เอ๊ะมันเป็นไปด้วยเหรอ ยกตัวอย่างเช่นเวียดนามกับไทยก็ได้ เวียดนามเป็นประเทศที่มีโครงสร้างของประชากรก็คือเป็นกลุ่มไหนมากที่สุดทราบไหมฮะกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่มีสัดส่วนมากกว่าคนที่อายุสูง หรือว่าคนแก่ขณะที่มองกลับมาที่ประเทศไทยประเทศไทยตอนนี้มีสัดส่วนของผู้สูงอายุและคนแก่มากกว่าคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าเราขาดแคลนแรงงานคนแต่งงานเองก็น้อยแต่งงานแถมไม่มีลูกแถมมีจำนวนประชากรที่สูงอายุตอนนี้ขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศเพราะฉะนั้นประเทศที่มีคนแก่เยอะกับประเทศที่มีคนแก่น้อย ประเทศที่มีผู้วัยรุ่นเยอะกับประเทศที่มีวัยรุ่นน้อย อัตราการฉีดอัตราการยอมรับ นึกออกไหมครับตลอดจนแต่ละเพศแต่ละวัยมีแรงตอบสนองและภูมิคุ้มกันต่อภาวะที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วแตกต่างกันด้วย ดังนั้นเมื่อโครงสร้างของแต่ละประเทศแตกต่างกันอย่างนี้ยิ่งทำให้แผนยุทธศาสตร์ในการจัดฉีดวัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับและดูแล้วจากการวิเคราะห์ก็จะเหมือนว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากกว่า จะเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนค่อนข้างจะช้าในการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ เพราะอย่าลืมนะครับว่าวัคซีนที่ผลิตมาในแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อแต่ละประเทศนั้นมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับในการฉีดให้แต่ละกลุ่มวัย จำได้ไหมครับกรณีของนอร์เวย์ ที่มีการฉีดเข้าไปแล้วมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้สูงอายุถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม ศพ เป็นเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นั้น โดยส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วและโรคแทรกซ้อนอยู่แล้วผนวกกับการฉีดเข้าไปและเป็นวัคซีนที่เกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาทดลองในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือเพื่อการฉุกเฉิน นี่แหละครับจึงกลายเป็นปัญหาหนึ่งนะฮะ อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปแล้วว่าแต่ละประเทศนั้นเขาจะช้าในการฉีดภูมิคุ้มกันเนี่ยไปเรื่อยๆยังไงก็แล้วแต่อย่างอินโดนีเซียท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของอาเซียนมีประชากรมากที่สุดของอาเซียน สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ ล้านคนแต่ภูมิคุ้มกันที่จะเกิดขึ้นของอินโดนีเซียตลอดจนเม็ดเงินต่างๆในการสนับสนุนของอินโดนีเซีย ประเทศไหนมีจำนวนประชากรเยอะกว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ก็ต้องใช้เวลานานขึ้น และยิ่งอินโดนีเซียมีอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดมากๆก็คืออะไรครับภูมิประเทศของอินโดนีเซียเป็นเกาะแก่งกว่า หมื่นเจ็ดพัน เกาะ การเดินทางก็ยากจะแสนลำบากและแถมยังจะต้องเจอปัญหากับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ในในอินโดนีเซียแต่ละปีนั้นก็มีทั้งแผ่นดินไหวลาวาระเบิดภูเขาไฟระเบิดนี้เป็นต้น ยิ่งทำให้การกระจายวัคซีนเข้าถึงในอินโดนีเซียก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าอีกเหมือนกันเห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้อย่างมาเลเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็บอกเลยครับว่าวัคซีนล็อตแรกที่มาถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่าจะฉีดให้กับประชาชนที่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งหมด สามสิบสอง ล้านคนในอีกหนึ่งปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนข้างหน้า ซึ่งทำไปทำมาก็กลายเป็นว่าอาจจะเลื่อนไปอีก เพราะว่าหนึ่งวัคซีนเข้าช้าพิจารณาช้านะครับและก็ยังเกิดปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างประชากรในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันด้วยอันนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็โอ้ดูแล้วก็ค่อนข้างจะจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่เขามองกันไปครับว่าต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันให้มากที่สุดด้วยนะครับ